สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายเนาะของเดือนของไตรมาสนะครับ สำหรับ weekly petchem เนี่ยก็ ภาพรวมเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยปรับลง นะครับในไตรมาส2นะครับก็ลดลงมาประมาณ 13% Q on Q นะครับทั้งในส่วนของน้ำมันดิบ แล้วก็ในส่วนของแนฟทานะครับ ลงมาอยู่ในส่วนของน้ำมันดิบเนี่ยลงมาอยู่สักประมาณ66เหรียญ นะครับ ก็ลดลงมานะครับสาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากการที่OPEC Plus นะครับเริ่ม unwind นะครับตัวการคัดโดยสมัครใจนะครับ เดิมจากเดิมเนี่ยที่ คาดว่าจะค่อยๆ unwind เดือนละประมาณ 138,000 บาร์เรลต่อวัน เขาก็เร่ง unwind ขึ้นมาเป็นเดือนละ 411,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมที่คิดว่าจะ unwind 18 เดือนเนี่ยนะครับตอนนี้มันก็ลงไปเหลือแค่ประมาณสัก 5-6 เดือนมันก็จะหมดแล้วนะครับ ในขณะที่อีก risk อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ US tariff นะครับไอ้ reciprocal tariff เนี่ยที่กำลังเจรจาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดก็พอหลังจากมีการหยุดยิงปุ๊บตลาดก็กลับลงมาที่เดิมเลยนะครับ โดย key ตัดสินใจสำคัญเนี่ยก็คือวันที่9เนี่ยนะครับ9กรกฎาคมนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ตัว reciprocal tariff ว่าความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรแล้วก็วันที่3กรกฎาคมก็คือในวัน มะรืนนี้นะครับก็ OPEC Plus ก็จะมา ตัดสินใจว่าไอ้ 411,000 บาร์เรลต่อวันเนี่ยสรุปจะอีกเดือนหนึ่งหรือเปล่าถ้าอีกเดือนหนึ่งเนี่ยสักประมาณ5เดือนเนี่ยก็หมดแล้วนะครับในส่วนของไอ้ตัวคัดโดยสมัครใจ
อืม
โดยในส่วนของค่าการกลั่นนะครับค่าการกลั่นเนี่ยก็เป็นอะไรที่ตามคาดนะครับก็เด้งขึ้นมา 82% Q on Q มาอยู่ที่ 5.6 เหรียญนะครับในไตรมาส 2นะครับ ในขณะที่ไตรมาสที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 3.1 ตรงนี้ก็เป็นผลมาจากไตรมาส 1 ที่มันแย่มากนะครับโรงกลั่นก็ไม่ได้สั่งซื้อน้ำมันดิบเข้ามารันอะไรกันเยอะในขณะที่มันมี demand ในช่วงซัมเมอร์เข้ามาเพราะฉะนั้นค่าการกลั่นก็ฟื้นตัวนะครับ Retail Oil Margin เนี่ยก็ ทรงๆนะครับอยู่ที่ 1.9 บาทต่อลิตรนะครับก็ถือว่า อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันนะครับไม่ได้สูงมากไม่ได้ต่ำมากนะครับ เราคาดว่า ตัว GRM เนี่ยน่าจะปรับตัวลดลงในเดือนหน้านะครับเดือนหน้าก็คือเดือนนี้วันที่1เนี่ยก็น่าจะเริ่มทยอยลดลงแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าGRM เนี่ยมันดีติดต่อกันมาตั้งแต่สักประมาณเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาการสั่งน้ำมันดิบจะอยู่ประมาณ 2-3 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันดิบเนี่ยจะเริ่มมาถึงโรงกลั่นเนี่ยก็คือเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่า supply จะเริ่มออกมาประกอบกับในเรื่อง demand เองในเรื่องของ summer demand เนี่ยก็น่าจะ peak แถวๆเนี่ยแหละกรกฎาคมสิงหาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยเรื่องของการ restock เพื่อฤดูการขับขี่น่าจะไม่มีแล้ว ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่า GRM เนี่ยน่าจะเริ่มอ่อนตัวลงมาตาม supply ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ demand ที่ peak นะครับโดยในส่วนของ retail oil นะครับ เรามองว่าน่าจะ sideway นะครับพอราคาน้ำมันดิบลงค่าการกลั่นลงนะครับไอตัวราคาหน้าโรงกลั่นบ้านเราน่าจะลงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้ marketing margin เนี่ยที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ 1.8 บาทเนี่ยน่าจะฟื้นตัวกลับขึ้นไปแถวๆ 1.9 บาทได้นะครับ ก็เราก็เลยมองดูว่า GRM ของไตรมาส 3เนี่ยน่าจะทรงๆโดยในส่วนของ Chemical นะครับ พอราคาน้ำมันลดลงเมื่อกี้ 13% ทั้งน้ำมันดิบแล้วก็แนฟทานะครับ ตัว Chemical Spread ในสาย Olefin เนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้น 8-23% quarter to date นะครับ ก็ imply ได้ว่า core earning ของพวก Chemical เนี่ยน่าจะดีขึ้น แต่ถามว่าเป็นกำไรหรือยังนะครับ เท่าที่เราไปดูเนี่ย level เนี่ยก็ยังอยู่ประมาณสัก 300 ปลาย 400 ต้น ก็คือยังไม่ถึง break even cost นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว core earning ของพวกปิโตรเคมน่าจะยังขาดทุนอยู่นะครับ PX เองก็ดีขึ้นนะครับ 13% Q to date เท่ากับราคาแนฟทาที่ลดลงนะครับ Integrated PET to PTA ลดลง 6%จากราคา PX ที่กดดันนะครับ แต่ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยพอมาดู spot นะครับ spot rate เนี่ย ตัว margin เนี่ยกลับลงไปหา cash conversion cost อีกแล้วนะครับก็คือต่ำซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่า
อืม
downside ต่อ olefin spread แล้วก็ aromatic spread ตอนนี้เนี่ยก็น่าที่จะค่อนข้าง limit เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมนะครับในไตรมาส3ไตรมาส2เนี่ย เราจะเห็นงบ E&P ในช่วงไตรมาส2เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ จากราคาน้ำมันที่ลดลงนะครับแต่ถ้าถามว่าลดลงเยอะไหมผมเชื่อว่าสผ.เนี่ยน่าจะลดลงจากเลเวลสักประมาณ
อืม
16,000 กว่าล้านเนี่ยมาอยู่ประมาณสัก 14,000 ถึง 15,000 ล้านบวกลบนะครับ
อืม
เพราะว่าเขาจะมีในเรื่องของ volume ชดเชย โรงกลั่น core earning ดีขึ้นแน่นอนในเชิง Q on Q นะครับเพราะค่าการกลั่นเนี่ยดีขึ้นเยอะ แต่อย่างไรก็ตาม inventory loss เนี่ยปัจจุบันเนี่ยซึ่งมันปิดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยน่าจะยังมี inventory loss อยู่นะครับ ประมาณสัก 4-5 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย core net profit เนี่ยน่าจะอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะครับหรือว่าทรงๆนะครับ ในส่วนของโรงกลั่น Chemical นะครับ core earning ก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ จาก chemical spread ที่ดีขึ้น แต่ก็มี inventory loss เช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้พวกรายการพิเศษเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตีมูล การ book negative goodwill ของจันทราสีซึ่งจะมี SCC กับ Top ที่ book นะครับ แล้วก็มีในเรื่อง cost saving ที่จะเริ่มเข้ามาพวกเนี้ย ก็น่าจะทำให้ในส่วนของ earning ของพวกปูนใหญ่ไทยออยล์เนี่ยไม่ได้แย่นะครับก็อาจจะกลับมาเป็นบวกได้ แต่ว่าพวกโรงกลั่นและ chemical อื่นๆเนี่ย ก็อาจจะ soft ลงนะครับ IVL ได้ volume มาอาจจะทรงๆ หรือดีขึ้นเล็กน้อยนะครับพวก Retail Oil คง soft ลงหมดทั้ง PTG แล้วก็ OR นะครับตาม inventory loss แล้วก็ marketing margin ที่มันทรงๆ แต่มี inventory loss นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมดูแล้วเนี่ย ในไตรมาสนี้ งบที่จะออกมาไตรมาส 2 นี้เนี่ยไอ้พวก chemical อาจจะมี catalyst นะครับก็คือเลือกไอ้พวกที่มี catalyst แล้วกันนะครับก็คือพวกที่มีรายการพิเศษใหญ่ๆ แล้วก็ core earning เนี่ย momentum เนี่ยในช่วงไตรมาส 3น่าจะทรงหรือไม่ลดลงนะครับก็จะมีพวก เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันนะครับแล้วก็ในส่วนของพวก chemical ที่จะออก sideway ไปครับ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้ครับบอมครับ
พี่ปูครับแล้วสมมติว่าเรามองข้าม Q2 ไปเห็นที่เมื่อกี้พี่ปู preview คร่าวๆให้เห็นภาพนะครับแล้วเรามองไปใน Q3 เนี่ยจริงๆถ้าเรานับ E&P ถ้าเรานับ โรงกลั่นกับถ้าเรานับปิโตรเนี่ย bottom line เนี่ย ดูเหมือนปิโตรเด่นสุดไหมพี่
คือ bottom line เนี่ยเราต้องยอมรับว่า E&P มันจะกำไรอยู่ นะครับเพียงแต่มันกำไร
อ่า
soft ลง แล้วในไตรมาส
อืม
3เนี่ย เราต้องมาดูเอฟเฟกของการ unwind production cut deal เพิ่มเติมอีก เพราะว่าถ้าเกิดเขา
ครับ
unwind หมดเลยเนี่ยใน4เดือนเนี่ยเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยน้ำมันจะท่วมเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่ราคาน้ำมันลดลงต่อ
อืม อือฮึ
แนวโน้มมันก็คงค่อยๆ soft ลงในแง่ของ earning แต่ว่าปิโตรอ่ะครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะเป็นครึ่งปีหลังที่ realize ไอ้พวกรายการพิเศษต่างๆ เข้ามาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
asset monetization ไม่ว่าจะเป็น divestment ต่างๆนะครับ รวมถึงในเรื่องของการตี fair value อะไรพวกนี้เข้ามามันจะมีเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของโรงกลั่นเนี่ยในแง่ของ chemical เนี่ยจะมีรายการพิเศษเข้ามาให้เป็นแบบ catalyst ละกันนะครับในขณะที่ตัวอื่นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะ soft ลงในช่วงครึ่งปีหลังครับ
อืมโอเคพี่ปุ๊ครับผมขออีกประเด็นหนึ่งคืออันเนี้ยพอดีผมนั่งอ่าน paper ของ โรงกลั่นหรือว่าโรงปิโตรของทางประเทศจีนนะครับ มันก็จะมี2มุมคือโอเคมุมหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าภาพรวมเนี่ยหลังจากที่วันที่9กรกฎาคมเนี่ย บรรยากาศการลงทุนมันดูคลี่คลายสมมุติก่อนนะเอาเป็นเคสกรณีที่มันดีก่อนดูคลี่คลาย มันก็อาจจะทำให้ demand ของฝั่งเศรษฐกิจภูมิภาคบ้านเราเนี่ยที่ตอนแรกโดนกันถูแต่ละประเทศนี่คือไม่ใช่โดนหลัก10หลัก20นะโดนหลัก30 40เนี่ยมันก็คลี่คลายลงและอาจจะทำให้ demand spread มันมีการปรับตัวขึ้นเพื่อ offset กับส่วนเกินของ supply ที่มันเยอะนะแต่มันก็อย่างที่บอกไปมันก็ไม่ได้สามารถ offset ได้เยอะขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ว่าอีกมุมนึงเขาก็บอกว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันมีการกลับเกมล่ะ คือ จีนเนี่ยสามารถส่งออก rare earth ไปในสหรัฐอเมริกา แล้วสหรัฐอเมริกาส่งออกตัวอีเทนมาให้โรงปิโตรของทางประเทศจีนซึ่งมันอาจจะทำให้ cost เนี่ยโอ้มันดูดีขึ้นและทำให้จีนเขาอาจจะกลับมาผลิตแล้วก็ supply เขากลับมาเยอะเนี่ย มันไปกันคนละทางเลยนะพี่คือมันเวชกับประเด็นคือถามว่าประเด็นแรก make sense ไหมมันก็ make sense ประเด็นที่2มันก็ make sense มันก็มีโอกาสนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเวชไปในทางไหนดีพี่ปุ๊ก
คือเอาจริงๆว่า อีเทนอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ทางสหรัฐเนี่ย ส่งออกอยู่แล้ว นะครับ
อืม
แล้วก็ ผู้ซื้อเนี่ยมันก็คือจีนแล้วก็พวก Southeast Asia เนี่ยแหละนะครับอย่างที่GC
อืม
ปูนใหญ่เนี่ยไปขอซื้อนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า ถ้าอเมริกาไม่ขายให้กลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยจะขายให้ใคร เพราะว่าโรงปิโตรในประเทศ
อืม
พวกพัฒนาแล้วยุโรปอะไรพวกนี้เขาไม่สร้างแล้วนะครับแล้วก็ในอเมริกาเองก็ พวกนี้ ก็ไม่ค่อยมีสร้างใหม่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องถามว่าถ้าไม่ขายพวกนี้จะขายให้ใครเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังคงเชื่อนะว่าของเหล่านี้เนี่ยมันก็ยังคง
อืม
เกียร์มาทางฝั่งเอเชียนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงของ มันจะมา Southeast Asia หรือมันจะมาจีนเนี่ยตอนนี้เราต้องยอมรับว่า Southeast Asia เนี่ยโครงการส่วนใหญ่เนี่ยยัง lag behind จีนซึ่งจีนเนี่ยเขามองมานานแล้วเขาสร้างไปกัน ในระดับหนึ่งแล้วจะเสร็จหมดแล้วนะครับในขณะที่ทางฝั่ง Southeast Asia ต้องรออีก 3-4 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยผมยังเชื่อว่ามันยังไปที่จีนอยู่ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ competitiveness ของผู้เล่นในจีนเนี่ย ก็ยังถือว่าค่อนข้าง competitive ยิ่งอเมริกาเนี่ยยังอนุญาตให้จีนเนี่ย import น้ำมันอิหร่าน import น้ำมันรัสเซียได้เนี่ยนะครับ เขาก็ทางทรัมป์เนี่ยเขาก็พูดเองว่าเขายอม
ต้นทุนเขาได้เปรียบ อืม
ต้นทุนเขาก็ยังได้เปรียบเพราะว่าพวกนี้ มันขาย discount กันเป็น10เหรียญ นะครับจากพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
competitiveness เนี่ยเราพูดได้เลยว่าเราสู้ยากครับ
อืม โอเคครับอ่ะอันนี้เราก็มองหลายๆมุมนะครับสำหรับในฝั่งของตัว sector พลังงานแล้วก็ sector ปิโตรนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊กมากครับ
ครับสวัสดีครับ